เรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยง 1 2 มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 ส่องกระจก 7 8 ถือปืนแฝดยิงปั้งปั้งปั้ง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย ค่ะวันนี้เด็กๆนะคะมาพบกับคุณครูนิ้งนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยสัตว์โลกแสนสวยนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงคือสัตว์อะไรนะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปทำความรู้จักกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือสัตว์ที่คนเลี้ยงไว้เพื่อประโยชน์ต่างๆนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้ใช้งาน หรือเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ ประเภทของสัตว์เลี้ยง ค่ะก็จะแบ่งออกเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่น ยกตัวอย่างเช่น สุนัข แมว แล้วก็ปลาสวยงามต่างๆนะคะ เราจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงา เลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินและผ่อนคลายนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น หมู ไก่ เป็ดนะคะ ก็จะออกไข่นะคะ แล้วเราก็ยังนำมากินเนื้อได้อีกนะคะ วัวเราก็จะได้นมจากวัวนะคะ แกะนะคะ บางคนก็จะนิยมนำมาทานเป็นเนื้อแกะนะคะ แล้วก็ขนของแกะยังสามารถนำไปทำเป็นผ้าห่มหรือเสื้อได้อีกนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นม้านะคะ เราก็จะสามารถใช้เป็นพาหนะนะคะ ในการไปในที่ต่างๆได้นะคะ ควายก็จะช่วยไถนาได้นะคะ แล้วก็สุนัขนะคะ บางบ้านก็จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างนะคะ ลักษณะของสัตว์เลี้ยงมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ เจ้าแมวนะคะ เจ้าแมวมี4ขา อาหารของแมวก็คือ ปลา หนู อาหารเม็ดนะคะ แมวก็จะอยู่ในบ้านกับคนนะคะ ฟังเสียงร้องของแมวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสุนัขนะคะ สุนัขมีทั้งหมด 4 ขานะคะ สุนัขกินอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ อยู่ในบ้านกับคนนะคะ หรืออยู่ในบ้านของสุนัขนะคะ มาฟังเสียงของสุนัขกันนะคะ ต่อไปก็คือไก่นะคะ ไก่มี2ขานะคะ ใช้2ขาในการเดินนะคะ ลักษณะของไก่จะมีปากนะคะ แหลมๆเล็กๆ ไก่จะกินข้าวเปลือก ธัญพืช แล้วก็ไส้เดือนต่างๆนะคะ บ้านของไก่อยู่ที่เล้าหรือว่าสุ่มไก่นั่นเองนะคะ เราลองไปฟังเสียงของไก่กันดูนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็ดนะคะ เป็ดมี2ขานะคะ ลักษณะคล้ายๆกับไก่เลยนะคะ แต่ขาของเป็ดนะคะจะใหญ่กว่าขาของไก่นะคะ แล้วก็ปากของเป็ดจะมีลักษณะ แบนๆ จะมีหลายสีนะคะ แล้วแต่พันธุ์ของเป็ดนะคะ เป็ดกินข้าว กินธัญพืช แล้วก็กินปลาตัวเล็กๆนะคะ บ้านของเป็ดนะคะ เรียกว่าเล้าค่ะเราลองไปฟังเสียงเป็ดกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ วัว วัวมี4ขา กินหญ้าเป็นอาหาร เราจะได้ดื่มนมจากวัวนี่แหละค่ะ บ้านของวัวเรียกว่าคอกนะคะ เราไปฟังเสียงของวัวกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหมูนะคะ หมูมีทั้งหมด4ขานะคะ ลักษณะของหมูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอ้วนๆ มีสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ จะมีรูจมูกนะคะ กลมๆอยู่2รูนะคะ อาหารของหมูก็คือกล้วย มะละกอ แล้วก็ผักสดต่างๆนะคะ บ้านของหมูเรียกว่าเล้า เราไปฟังเสียงของหมูกันนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือม้านะคะ ม้ามี4ขานะคะ ขาของม้าก็จะยาวๆนะคะ ตรงเท้าของม้าจะมีลักษณะเป็นเหมือนกีบๆนะคะ อาหารของม้านะคะก็คือหญ้าและพืชต่างๆนะคะ บ้านของม้านะคะเรียกว่าคอกค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของม้ากันนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือแกะนะคะ แกะจะมี4ขานะคะ ลักษณะจะมีขนหนาๆฟูๆนะคะ ปกคลุมไปทั่วตัวแกะเลยนะคะ แกะนะคะจะกินหญ้าและใบพืชผักต่างๆนะคะ บ้านของแกะเรียกว่าคอกนะคะ เราลองไปฟังเสียงของแกะกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะก็คือปลานะคะ ปลาจะมีครีบและมีหางนะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ อาหารของปลานะคะก็คือสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ตะไคร่น้ำนะคะ ปลาเป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ คนเรานะคะมักจะเลี้ยงปลาเอาไว้เพื่อดูเล่นนะคะ แต่ปลาบางประเภทนะคะ คนก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ เช่น ปลานิล ปลาดุก ปลาช่อนนะคะ การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์ สัตว์บางชนิดนะคะ เด็กๆที่เราเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ในบางครั้งเราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ของสัตว์ตอนนั้นได้นะคะ เด็กๆ ซึ่งสัตว์ก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ เหมือนกับคนเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆนะคะก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะ อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสัตว์เหล่านี้ได้นะคะ ดังในเช่นตัวอย่างในคลิปที่คุณครูจะให้เด็กๆดูต่อไปนี้นะคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรจะไว้ใจนะคะ ต้องระมัดระวังอันตรายจากสัตว์ด้วยนะคะ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่กับเป็ดนะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร ไก่กับเป็ดก็จะออกไข่นะคะ ให้เราได้นำมาทำเป็นเมนูอาหารจากไข่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเนื้อไก่กับเป็ดยังสามารถนำมาทำเป็นอาหารนะคะ ให้เราได้รับประทานกันด้วยนะคะ อีกประโยชน์หนึ่งนะคะก็คือวัวนะคะเด็กๆ เราก็จะได้นมที่เราดื่มทุกวันนี้ที่มีประโยชน์นะคะ มาจากนมของวัวนั่นเองนะคะ ประโยชน์นะคะที่เราได้จากแรงงานของสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ควายนะคะ ควายก็จะช่วยทุ่นแรงนะคะ ในการไถนานะคะ เพื่อเตรียมในการปลูกข้าวนะคะ ส่วนม้านะคะก็จะเป็นพาหนะของคนนะคะ ในการเดินทางไปที่ต่างๆได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ที่เราได้จากสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สุนัข ปลาสวยงาม กระต่าย หรือว่าเจ้าแมวนะคะ เด็กๆก็เลี้ยงไว้เพื่อให้เด็กเกิดความเพลิดเพลินใช่ไหมคะ เด็กๆก็เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนคลายเหงาใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆนะคะ เลี้ยงสัตว์เหล่านี้แล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ ไม่รังแกสัตว์ เลี้ยงสัตว์ด้วยความรักนะคะ ความเอาใจใส่ หมั่นดูแลให้อาหาร และทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่จะตามมานะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนสวยของเรานะคะ คงจะถูกใจหลายๆคนนะคะ คุณครูเชื่อว่านะคะ หลายๆบ้านนะคะ จะต้องมีสัตว์เลี้ยงนะคะ อย่างน้อย1อย่างนะคะ อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องเลี้ยงเขาอย่างเอาใจใส่ ให้ความรักให้ความเมตตา ไม่ทำร้ายหรือรังแกสัตว์นะคะ แล้วไว้เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ